บัดนี้วันที่ สิบเก้า เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบหก ที่ข้าพเจ้านางสาวพินพร ชัยกิตดี ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สัคคโมขทัง สัคเคกาเมจรูเป คิริสิขารตะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปรัตเถ จะคาเมตรุวนะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชละทะละวิสเมยคาคันทัพพนาคาติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจานังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญโยหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเขสพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโถปิสกจจสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมธาสพเพเมตังกโรธามนุสิยาปชายะทิวาจรัตโตจาหรันติเยภลิง ตัสมาหิเนรคทาอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขะยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเศโธปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะละทามุทานิพุติงพุญชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยะถินทขีโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัพปุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิอเวจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติพุสปมัตตานะเตภวังอัฏฐามมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหวัสสะทัสนสัมปทายะตยสุธรรมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพตังวาปิยทัตถิกินจิจตุหาปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาพิธานานิอภโภกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภโพโสตสะปฏิชทายะอภัพพตาทิฏฐปทัสสาวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวะนปคุมเพยถาภุสีตะเคคิมหานามาเสปฐมัสมิงคิมเหตถูปมังธรรมวรังอเทสยิ นิพพานาคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวโรวรัญโยวราโทวราหโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนาพิชาอวิรุณหิชันทา นิพันติทีรายถายัมปาทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอัตตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนัมสสามาสุวัตถิโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนัมสสามาสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมสสามาสุวัติโหตุ สิบเอ็ด อานาอาตานาติยะปริปตย่อสัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสิบสองอาทิตยปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาคะยายังวิหารติขยาสิเสสัททิงภิกขุสหัสเสนะตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสีสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปชติ เวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปีอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ โสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปีอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิคานังอทิตังคันธาอทิตาคณะวิญญาณังอทิตังคณะสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังคณะสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปีอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักคินาโทหคินาอทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโหมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ ชิวหาทิตารสาทิตาชิวหาวิญญาณังอทิตังชิวหาสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปีอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิกายโยอทิโตโพธพาทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปีอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาตันอุปายาเสหิอทิตันติวทามิมโนอทิโตธัมมาอทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปีอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามระเลนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิเอวัง ปัสสัง ภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติ คานะสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายปินิพพินทติระเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติโพธัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ มนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตัสมิงวิมุตตามิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายติปชานาติติอิทัมโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจาปนะวยากรณสมิงพัญญมาเนตสาภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทายเยตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานะยิทังรูปังอาภาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติยัสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาทายะสังวัตตินะจะละพติรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานายิทังเวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยัสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนา อาภาทายะสังวัตตตินะจะละพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานายิทังสัญญาอาภาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติยัสมาจะโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาภาทายะสังวัตตตินะจะละพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนะยิทังสังขาราอาภาทายะสังวัตเตยงละเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาเหสุนติ ยัสมาจะโข ภิกขเวสังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะลภติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิสสานะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทาจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติยัสมาจะโข ภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจะละพติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติตังกิงมัญญาถาภิกขเวรูปังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญาถาภิกขเวเวทนานิจจาวานิจจาวาตินิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญาถาภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาตินิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาถาภิกขเวสังขารานิจจาวานิจจาวาตินิจจาพันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานาคตาปัจจุปันนังอชัตตังวาพหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังยากาจิเวทนาอติตานาคตาปัจจุปันนาอชัตตวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวา ยาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังยากาจิสัญญาติตานาคตาปัจจุปันนาชัตตวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง เยเกจิสังขาราอติตานาคตาปัจจุปันนาอชัตตวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยังกันยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตาปัจจุปนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายาทัตถพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพินทติเวทนายะปินิพินทติสัญญายะปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติ วิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิง วิมุตตมีติ ญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมะจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทธตายาติปชานาติติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทงอิมัสมินจาปนะวยากรณสมิงพัญญามาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะ อาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ